ขอโอกาส วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องขั้นที่ได้ยินได้ฟังได้ศึกษามากอะไรมากอย่างนี้ ข้อดีมันมีอย่างไร ข้อเสียมันมีอย่างไร คือการได้ยินได้ฟังได้ศึกษามากเงี้ย มันก็มีข้อดีมาก เพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าพระพุทธองค์ได้สอนอะไรไว้อะไรไว้ เราได้รู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วเราก็จะได้วางกำลังใจได้ปฏิบัติได้อะไรเดินตามคำสอน ได้ถูก ไม่ออกนอกลู่นอกทาง มันจะอยู่ในแนวทางในอะไรอย่างนี้ แล้วเวลาที่เราไปแสดงเวลาเราไปพูดอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เพี้ยนจากคำของพระพุทธองค์ มันจะเชื่อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันก็เขาเรียกว่ามันจะงามตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดตามสติกำลังที่ได้ยินได้ฟังมาแต่ละท่านก็คือเขาเรียกว่าความสามารถมีไม่เท่ากันไม่เสมอกันไม่มากกว่าไม่น้อยกว่า อันนี้พูดถึงว่าท่านที่ได้ยินได้ฟังมากแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ จบกิจเป็นพระอรหันต์ถึงฝั่งนะ ส่วนถ้าเราได้ยินได้ฟังได้ศึกษามากแล้วเรายังไม่จบกิจยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ย มันก็จะมีข้อเสียข้อเสียก็คือหมายถึงว่า ก็คือพอเวลาเราไปได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ท่านอื่นได้แสดงอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีมันไม่ตรงกับที่เราได้ยินได้ฟังมาอย่างเงี้ยเราก็จะไปหลงยึดมั่นถือมั่นว่า สิ่งเหล่านั้นที่เขาพูดอ่ะมันผิดแต่สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาเนี่ยมันถูกมันอะไรอย่างนี้แล้วมันก็ จะมีคำวาจาที่ไปเสียดสีไปพูดจาเพื่อที่จะให้ตัวเองถูกให้เขาผิดให้อะไรอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็นมานะทิฏฐิที่เอามาถกเถียงกัน สิ่งเหล่านี้ก็คือมันก็จะเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติที่เรามันจะเป็นขวางในการปฏิบัติเขาจะเรียกว่ามันจะอยู่ในมิกิกิจฉาก็คือหมายถึงว่าลังเลสงสัยว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างนี้มันไม่เห็นตามความเป็นจริงมันวางไม่ลง เราก็ต้องมาทำควบคู่กันไปก็คือ ถ้าเราได้ยินได้ฟังมามากแล้วเราก็เดินตามเราก็ปฏิบัติ แล้วเราก็ เอามาสอนตัวเองเอามาอบรมตัวเองให้ดีซะก่อน แล้วเราก็ค่อยไปอบรมคนอื่นเขาเราก็ค่อยไป บอกกล่าวคนอื่นเขาค่อยไปติเตียนคนอื่นเขาว่าสิ่งนั้นมันผิดสิ่งนั้นมันถูกอย่างนี้มันก็จะเป็นการที่ดี เพราะว่าถ้าเราได้ยินได้ฟังมาแล้วเราได้ปฏิบัติดีด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย มันจะรู้กาลเวลาที่จะต้องพูดแล้วก็รู้กาลเวลาที่จะอุเบกขา แล้วก็มันจะรู้ความเหมาะสม สิ่งที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าก็คือธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาก็เพื่อที่จะให้สาวกของพระพุทธองค์ที่ถึงที่สุดแล้วอย่างเงี้ย ก็คือจะได้ไม่ไปยึดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหากมัวเราไปยึดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถไปถึงพระนิพพานได้มันก็ยังหลงในสิ่งสมมติอยู่อะไรอยู่ แต่แม้เราไม่หลงในสิ่งสมมติแต่เราก็จะอยู่ในพระธรรมวินัยเพราะว่าเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็เพื่อระเบียบสังคมระเบียบที่เขาเรียกว่าที่เรามีสัมมาทิฏฐินำหน้าตั้งแต่แรกมันมีความเห็นชอบตั้งแต่แรก เราก็ต้องมาทำสิ่งเหล่านี้ทำตัวเองให้แจ่มแจ้งให้กระจ่าง มันจะได้ไม่ต้องไปติใครแล้วก็ไม่ต้องไปสรรเสริญใครไม่ต้องไปอะไรใครเราก็จะพูดแค่ตามกาลเวลาที่มันเหมาะสม กาลเวลาที่จะตำหนิก็ตำหนิด้วยวิชาด้วยความรู้การที่จะอุเบกขาก็อุเบกขาด้วยวิชาด้วยความรู้ การที่จะอยู่เฉยก็อยู่เฉยด้วยวิชาด้วยความรู้มันไม่ได้อุเบกขาเหมือนกับปุถุชนธรรมดาอย่างปุถุชนธรรมดาก็คือบางครั้งก็อุเบกขาก็อุเบกขาไปอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันไม่ได้รู้เห็นตามความเป็นจริง แต่ถ้าเราปฏิบัติถึงที่สุดแล้วอย่างเงี้ยมันจะอุเบกขารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วก็รู้กาลเวลาที่จะพูดตามความเป็นจริงมันก็คือไม่ยึดติดทั้งดีทั้งไม่ดีก็คือมันไม่เกาะบุญเกาะบาป พูดเพื่อสงเคราะห์เพื่อตามกาลเวลาที่มันเหมาะสม ตามคำสอนของที่พระพุทธองค์ได้แสดงไว้เท่านั้น เราก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอบรมตัวเอง ให้เราศึกษาแล้วก็ควบคู่กับการปฏิบัติไปเพราะวันนี้คำสอนที่พระพุทธองค์ได้แสดงไว้ได้ประทานไว้ในมรรคมีองค์8ก็คือยังอยู่สมบูรณ์ ก็คือศีลสมาธิปัญญา พระที่ปฏิบัติได้มรรคได้ผลก็มีมาไม่เคยขาดสายตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ส่วนท่านจบกิจแล้วพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าสาวกของพระพุทธองค์ก็คือท่านที่ปฏิบัติจบแล้วไปแต่เพียงผู้เดียวเงียบๆก็มี ปฏิบัติจบกิจแล้วเพื่อที่จะอนุเคราะห์คนในระดับปานเบื้องต้นก็มีปานกลางก็มีแล้วก็มากมายก็มีแล้วแต่เหตุปัจจัยที่สาวกของพระพุทธองค์ได้สร้างมา มันไม่ใช่ว่าเราอยากดังหรืออยากไม่ดังหรืออยากจะไปเงียบๆมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่เราได้สร้างมาพระพุทธองค์ก็ได้แสดงไว้ ให้เรามาทำความดับทุกข์ของตัวเองให้ได้เสียก่อนแล้วอย่างอื่นมันก็จะค่อยๆมาตามเหตุปัจจัยที่เราสร้างไว้ ก็คือให้เรามาเดินใน ทางที่พระองค์ ได้ประทานไว้ให้ก็คือให้เรามารักษาศีล แล้วก็ให้เรา พิจารณาศีลเราในแต่ละวันแต่ละวันก็คือวันๆเราทำอะไรอยู่ความเจริญมันเกิดขึ้นหรือไม่ ศีลเรา ขาดตกบกพร่องอันไหนหรือเปล่า เรามักน้อยสันโดษหรือเปล่าหรือเรามักมากอะไรอย่างนี้ก็ค่อยๆให้ขัดเกลา จิตใจตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใหม่ๆมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เราก็อยู่ในเส้นทางอยู่ในแนวทางศีลสมาธิปัญญา เมื่อมันถูกรักษาถูกอบรมอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นพอศีลมันดีเวลามันพิจารณาไล่ศีลแต่ละวันอย่างเงี้ยมันจะเกิดความอิ่มความปิติความปราโมทย์ ท้ายที่สุดศีลนั่นแหละก็จะมาเป็นเครื่องคุ้มครองแล้วก็รักษาเรา รักษาจิตใจเราไม่ให้เราไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เราไปคิดที่ไม่ดีไม่ให้เราไปทำชั่ว เมื่อเรามีศีลแล้วอย่างเงี้ยมันมีความยินดีแล้วอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ก็คือให้เราเจริญสติอยู่ในระหว่างวัน จะยืนอยู่ก็ได้จะเดินอยู่ก็ได้จะนั่งอยู่ก็ได้จะนอนอยู่ก็ได้ในสี่อิริยาบถเนี่ยทุกอิริยาบถขณะที่เราตื่นอยู่จะทำอะไรอยู่ก็ให้เราเจริญสติอยู่ทุกขณะทุกขณะ แม้นั่งอยู่สลับหมุนเวียนกันก็ให้เราเจริญสติตามดูตามรู้ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกตามความเป็นจริง ยาวก็ดีสั้นก็ดี ไม่ได้ใส่ชื่อมันให้เป็นนั่นเป็นนี่จากสติที่มันหลับไหลมันจะกลายเป็นสติผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อมันมีสติผู้รู้ผู้เบิกบานเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสมาธิมันก็จะมาคู่กัน มันมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสติสัมมาสมาธิ คืออันไหนที่มันขึ้นต้นด้วยความเห็นชอบด้วยสัมมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปในของที่ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเกิดขึ้นมันเห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอย่างเงี้ย พระพุทธองค์ก็ให้เรามาพิจารณาขันธ์ห้าก็ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ให้เรามาเห็นสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นอนัตตา มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขามันไม่ได้เป็นนั่นไม่ได้เป็นนี่ เมื่อมันมีศีลสติสมาธิปัญญาแล้วมันไม่มีนิวรณ์อะไรอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆรู้เห็นตามความเป็นจริงมันจะค่อยๆวางค่อยๆเบาค่อยๆสบาย เมื่อเรามาอยู่ในเส้นทางแล้วอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆเห็นตามความเป็นจริงตามสติกำลังสมาธิเรามันวางแบบปุถุชนก็อีกอย่างวางแบบพระโสดาบันก็อีกอย่างวางแบบพระสีขาก็อีกอย่างวางแบบพระอนาคาก็อีกอย่างวางแบบพระอรหันต์ก็อีกอย่าง มันจะรู้เห็นโลกตามความเป็นจริง เมื่อมันวางถึงที่สุด ญาณหยั่งรู้มันจะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่ มันจะแจ่มแจ้งในขันธ์ห้า มันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะแจ่มแจ้งในอุปทาน มันจะเห็นรูปก็สักแต่ว่ารูป เวทนาก็สักแต่ว่าเวทนา สัญญาก็สักแต่ว่าสัญญา สังขารก็สักแต่ว่าสังขาร วิญญาณก็สักแต่ว่าวิญญาณ มันรู้เห็นตามความเป็นจริง มันจะสบายเบา พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าสรรพสิ่งทั้งหลายมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความตั้งอยู่เป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา มันจะอยู่กับอัตภาพนี้เป็นเพียงแต่อัตภาพสุดท้าย เมื่อหลังจากหมดลมหายใจนี้ไป เราก็จะไปอยู่ดินแดนที่ดีที่สุด ที่มีความสุขที่สุด ที่ทุกข์แม้หน่อยเดียวก็ไม่มี ที่เรียกว่านิพพาน วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ